สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านครับ ถามกันมามากครับว่าสติกเกอร์นี่มาหรือยังนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสติกเกอร์เนาะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลย นะครับ สั่งมาล็อตนี้นะครับ200แผ่นครับ ชีวิตมันจะแถมอะไรให้หรือเปล่าวะ200แผ่นนะครับชุดนี้ นี่ครับ นี่ แสบดาก VIP เอ้า ไอ้วิทย์มันทำไมมี VIP แล้วก็มี99เอ้า จังไดนี่วิทย์
อันเก่า
ฮะ
อันเดิม
มันมี VIP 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 แถมบ่เอ้า มี VIP
อันเก่าว่าซั่น
99 VIP 99มันทำผิดด้วยนี่ ใช่ไหมนี่ไง VIP ก็ยังมีอีกอยู่ VIP กับตอง9ตอง9 VIP สลับกันเลย อ๋อมันมี VIP นี่ไง VIP VIP ตอง9โอ้ย ไอ้วิทย์ อะ อะไรก็ได้หมดครับ ขอแค่เป็นซอสเสียบดาก แล้วมันก็ดี บางคนก็ อยากจะได้ VIP บางคนก็อยากจะได้ตอง9ครับ ก็แล้วแต่จะเลือก อ่ะ อันนี้เก็บไว้ เก็บไว้ครับในลัง ใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยครับทางเพจนะครับเพจ แล้วเปิดเพจให้ดู สั่งเข้ามาได้เลยทางเพจนะครับ TNT นะครับรถดำแต่งสวยแห่งประเทศไทย นะ สั่งเข้ามากันเลยเดี๋ยวเปิดเพจให้ดูอ๋อ นี่นะครับเพจ นี่นะครับเพจของแท้ก็ต้องมีคนถูกใจ 15,000 คนนะครับ นี่นะครับ เพจ สั่งเข้ามาได้เลยครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ นี่ สอแสบดากสอแสบดากสอแสบดาก VIP แล้วก็ตองเก้านะครับเลือกเอาเลยว่าจะเอาอันไหน ผมว่า VIP ก็เท่ดีนะ ตองเก้าก็สิริมงคลนะครับเอา แล้วแต่ใครจะเลือกครับมันก็แล้วแต่ใครจะได้อันไหนแหละ <laughs> เพราะว่าสั่งมาบางทีมันก็หมดอันนี้มีออเดอร์แล้ว100 แผ่น เสียจูเนียร์นะครับ สั่งเอาไปไว้ที่ร้าน100 แผ่น นะครับเพื่อที่จะเอาไปแจก FC เพิ่นเวลาเขามาซื้อรถ นะครับผมก็จะได้เอาไปส่ง100 แผ่น จะได้เอาขึ้นรถไว้เลยเลย เอาขึ้นรถไว้เลยเอาไว้ที่บ้านด้วยเอา มันจะลืม จะนับยังไงล่ะเธอ100 แผ่น
จะนับบอกตัว จะนับพูดดอก
ไป นับ100 แผ่นให้เสียจูกันแบ่งครึ่งกันเลยดีกว่า
นับไปบ้านของเพิ่นน่ะ
เอา
มันจะฟ้องออกไปนำ สิแผ่น
ก็นี่แหละ
แผ่น
100 แผ่น นับบอกที่ล่ะ อีเห็นได้สินับได้ละ100 แผ่นนี่
แต่สบู่ยังนับเลย
นับยากอยู่เด้นี่ อู้100 แผ่นผมดิเธอ นับซอยเจ้าบันนี่
นับไปเลยนับ1 2 3 4นับไปสอง
นับ ลงดู นับ1 2 3นี่มัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อันนี้20แล้วกองนี้20เอามาอีกกองนึง กองนี้ได้แล้ว20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อันนี้40ละ อันนี้2อันนี้40ตัวเองเท่าไหร่ละ ฮะ บอกไงสิว่าได้นับเกิน มันเริ่มจะหมดแล้วเนี่ยในนี้เนี่ย เฮ้ยมันไปหลายโพสนั่น เขานับไปแล้วเด้นี่40เนี่ยเอามาบวกกัน
อันนี้100เนี่ย
ร้อยแล้วบ่ เอา สมมาเอ้ยคุณนับทำไมวะเนี่ย โอ้ยอีสมมาเอ้ย
บัก พ่อบอกเลย บาย
<laughs> ที่บายไปว่ากินเขา
ไว้
เย่เอาไหมเด้อ
ฮะ
ที่บาย
ชีบาย
ที่บาย
ชีบาย
ภาษาเกาหลี เฮ้ยจะกูด
อืม
จะกูด
พาวเวอร์ย บักโว
<laughs> กระใบ
กระบายควาย คอมเมนต์
กระใบ มันเป็นกระบาย อันนี้จะไปส่งเสียจู อันนั้นดีกว่าไปส่งเสียจู เอานั่นไปบ้านเอานี้ไปส่งเสียจู เดี๋ยวยักเสียจูไว้สัก10 แผ่นเอาขึ้นไว้บนรถ เสียจูให้ผม10 แผ่นด้วยหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10อ่ะยักเสียจูไว้10 แผ่นเสียจูได้ไป4 แผ่น90 แผ่นอันนี้ผมจะเอาไว้แจก FC บนรถ เวลาเจอกัน ถ้าไม่เจอก็ไม่ได้แจกครับ ไปเถอะ นี่สายแล้วดินี่ นี่จะเที่ยงแล้วนี่ ลุกเถอะลุกไปไปไป จะเที่ยงแล้ว เตรียมของ เอา กระเป๋ามา กระเป๋า โทรศัพท์ขึ้น แล้วก็ power bank ขึ้นขาดไม่ได้เลยครับ power bank เพราะว่าเป็น YouTube นี่ต้องมีตลอดครับ เวลาแบตหมดมาเนี่ยโอ้โหจำเป็นนะครับ จะคิดว่ามันไม่จำเป็น เวลาแบตมันหมดมานี่
อันใดอันใดของเพิ่น
มีโทรศัพท์ก็ไม่มีความหมายครับฮะ
ฮะ ได้เพิ่น
อันนี้เธออันนั้นไปเก็บไว้บ้าน เย้ อีจอยเอ้ย มันอยู่บ้านคนอื่นผมไปรับมาเมื่อเช้าตี 3เพิ่นว่าฝนตกพะนะ ฝนตกแตะบ้านนี่แหละวันเพิ่นบ่ตก
มัดโกนถือจู
ก็มันนอนโกนตี 4น่ะละ
เธอละคุณ
ก็ รับกลับมาแล้วก็มานอนต่อตัว
นอนต่ออยู่ใส่นอนที่นอนได้ล่ะ
เย้
หนาคือกันเด้อ ทางนี้ขาวทางนี้คือดำเด้อเธอ แป้งเป็นชิ้นดังนี่เลย
แป้งเสียเดี๋ยวมันมีแป้งนี่เขาครีมเขาไม่ได้ทาแป้งไหม
โอ้ยขอบตาก็ว่าเหลียบปืน
มีแพนด้าไว้จากที่นอนดึก เสื้อเขาดิโทรคุยกับเธอจะมาหอดเธอเด้โทรคุยกับเธอถึงตี 1ต้องลุกตี 3ไปฮับอีกกลับมานอน2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเพราะเมื่อเช้าฝนตก เจเอ็มทำถูบ้านข้างล่างผมนอนข้างบน นะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อกินไม่เคยเหลืออะไรเหลือเฟือ <laughs> ไป อ่ะจะออกไปนะครับหน้างานเดี๋ยวไปดูคลิปครับ วันนี้จะพาเจเอ็มไปส่งสบู่ครับแล้วก็ มีธุระหลายอย่างครับ เอาไปเก็บดีๆหน่อยเสื้อนั่น นี่ เก็บดีๆ ส่งสบู่ครับรถนี้นะครับ เฮียนคือหกอยู่เถอะเก็บไปทิ้งเลย มีแต่ยา อันนี้ก็เป็นยาที่ผมกิน แก้หน้ามัน นะครับ ก็มีแต่สิ่งจำเป็นนี่แหละยังบุ
อย่าฟ้า
ขี้มนงขี้มนวด
ยัง ยานี่ ยาคนละชูกำลังติ
แม่กามีบ่ มีกับบ่มีความหมายดอกแม่กาบ่ได้ใส่ ขอบคุณครับสวัสดีครับ